เหตุผลในการ renovate แล้วก็เปลี่ยนหลังคาครั้งนี้นะครับ จริงๆแล้วตัวบ้านเนี่ยสร้างมาประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ อะไรอะไรมันก็เสื่อมตามสภาพของมันไป เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ปีนี้เราจะทำการ renovate ครั้งใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราคิดถึงเนี่ยก็คือการเปลี่ยนหลังคานะครับ เรา choice แรกที่เราคิดถึงก็คือ เอส ซี จี
เนาะเราก็เลยชวนกันไปเดินที่
อืม
SCG เมกะบางนานะคะ ที่นั่นเป็นคล้ายๆ Service Station นะคะ พอเข้าไปเนี่ยเราก็ได้เจอกับผู้เชี่ยวชาญนะคะ เราไม่มีข้อมูลมาก่อนเลยในการเลือกวัสดุอุปกรณ์นะคะ แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญที่นั่นเนี่ยก็ให้คำแนะนำดีมาก ตอนแรกก็ยอมรับนะคะว่ากังวลใจมาก เพราะว่าเราคิดว่าการเปลี่ยนหลังคาเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ แบบต้องวุ่นวายแน่ๆเลย แบบว่าเราจะต้องย้ายออกไหมจะไปอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็กังวลพอสมควรค่ะ
ตอนแรกก็กังวลนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยวันทำงานจริงนะครับ แต่ละวันเนี่ยเขาจะรื้อกระเบื้องเก่าเป็นส่วนๆนะครับ แล้วก็ปูกระเบื้องใหม่ณส่วนนั้น แต่ละวันเนี่ยงานจบนะครับ เราก็เลยใช้ชีวิตได้ตามปกติเนาะอืมตอนกลาง่คืนนอนได้อย่างไม่กังวลใจเลยจริงๆครับ
ค่ะ ใช
ข้อดีของการเปลี่ยนหลังคานะครับ ก็คือได้แก้ไขปัญหาหลังคารั่วนะครับ จากที่เคยกังวลตอนนี้ผมสบายใจมากเลย
ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังได้เรื่องของความสวยงามด้วยนะคะ เพราะว่า
ใช่
พอเราเปลี่ยนหลังคาใหม่เนี่ย คือบ้านเราก็จะดูมีชีวิตชีวามากขึ้น เราก็สบายใจนะคะ แล้วก็ประทับใจในบริการของ SCG มากนะคะ เพราะว่าบริการดีมากค่ะ
ใช่ จริงๆการเปลี่ยนหลังคานี่ไม่ใช่เรื่องยากนะฮะถ้าใช้บริการจาก SCG แบบผม